สวัสดีครับนักสะสมเหรียญมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ10 บาท 2 สีปี 2555 เลขสวยนะครับปี 2555 นะครับมาดูนะครับว่า เหรียญที่ผมจะมารีวิวเนี่ย มันผิดปกติตรงไหนนะครับผมให้ดูนะครับ ในเวลาอันสั้นๆมาดูครับว่าสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง สังเกตดูครับด้านบนตรงท้ายเลข9นะครับลองดูนะครับ ตรงท้ายเลข9นะครับมีลักษณะเป็นเลขยันคล้ายๆเลข9 2ตัวเป็นเหรียญที่ ปี 2555 ที่ผมส่องแล้ว ส่วนใหญ่จะไม่มีแต่มีเหรียญนี้มาเจอนะครับแต่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะไม่เห็นนะครับFC นะครับก็คือหมายความว่ามองแล้วก็ต้องส่องในกล้องความคมชัดสูงถึงจะเจอเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ นะครับ เกิดจากการปั๊มแล้วลงน้ำหนักไม่เสมอก็ได้มันก็เลยอาจจะเป็นฟองอากาศดันขึ้นมาให้เป็นเลข9หรือเครื่องหมายอุณาโลมนะครับคล้ายๆอุณาโลมในเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลข9เห็นไหมครับ เนี่ยเลข9เลข9ชัดไหม เนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับ ปกติทั่วไปก็จะเรียบแต่ยกเว้นตรงนี้ที่มีนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเหรียญ10 บาทปี 2555 พระเศียรใหญ่นะครับดูเดี๋ยวผมกลับให้ดูนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับเนี่ยปี 2555 นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักสะสมมือใหม่ถ้ารักมีใจรักในการสะสมเหรียญ ก็ต้อง ขยันส่องแล้วก็ กล้องส่องหรือว่าเอาโทรศัพท์ก็ได้ที่มีความละเอียดสูงในหรือขยายดูใน Google Lens ก็ได้นะครับ ภาพมันจะคมชัดมากขยายออกมาแล้วส่องแบบนี้นะครับ เหรียญ10 บาท2สีปี 2555 นะครับ นี่ครับ ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นแน่นอนครับใส่แว่นสายตาก็มองไม่เห็นต้องใช้เลนส์ขยายเท่านั้น เนี่ยนี่คือปกติดูอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ก็จะไม่เห็นแต่ดูนะครับความหักเหของแสงมันจะทำให้เราเห็นว่ามันมีเลข9อยู่ นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่มีเลข9 2ตัวเพราะนั้นผมถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษที่ เก็บไว้นะครับอาจจะมีนักสะสม ที่ต้องการเหรียญแบบนี้เหรียญพิเศษแบบนี้นะครับเพราะว่านักสะสมเหรียญชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นผมค่อนข้างจะมีเหรียญพวกประเภทแบบนี้เหรียญ error coin อย่างเงี้ยจะเยอะหน่อยนิดหน่อยมีเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ5บาทเหรียญ 25 ตังค์50 ตังค์นะครับเหรียญ5 บาทที่มี error coin ที่ลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับเนี่ยหันมาเห็นไหมฮะ ถ้ามองดีๆมันก็จะเหมือนเลข9ยันเลข9ที่พระนิยมเขียนเลข9ขึ้นบนในบ้านนะครับ ยันเลข9แบบนี้นะครับถ้ากับว่าเหรียญนี้มีเลข9 2ตัวนะครับเพราะนั้นเป็นเหรียญที่ถ้าเก็บไว้นักสะสมชอบมีราคาพอสมควรสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมหลังเลข9นะครับโอเคนี่คือ ความรู้หรือที่ผมเจอแล้วก็เอามาแบ่งปัน FC นะครับที่ติดตามผมและให้กำลังใจผมตลอดมาผมก็จะพยายามหาเหรียญแบบนี้แหละมาฝากนะครับ FC เพื่อได้มีความรู้เพิ่มเติมหรือเป็นแนวทางที่การในการสะสมเหรียญต่อไปนะครับก็ขอบคุณ อย่างมากที่ติดตามชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ